ตั้งแต่แรกเลยครับที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับมีการพูดคุยครับว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่เราได้เห็นตามสื่อต่างๆเนี่ย มันคืออะไรอะทำไม ผมไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเลย ผมไม่เคยได้เห็น อะไรแบบนี้มาก่อนเลยเพราะว่างานที่ผมเป็นพิธีกรที่เป็นงานของบริษัทนะครับ ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้และสินค้า ก็ออกสู่ท้องตลาดไปยังผู้บริโภค และตัวแทนจำหน่าย ผมก็เลยถามว่าแล้วจะต้องชี้แจงอย่างไรมีการพูดคุยกันครับ แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะออกมาชี้แจงและ แถลงเพื่อให้ ทุกอย่างมันคลี่คลายและแกยืนยันว่าแกทำทุกอย่าง บนความถูกต้องและถูกต้องตามกฎหมายจริงๆแล้วผมก็เลยรอว่าแกจะชี้แจงหรือแถลงโดยช่องทางไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นครับ และมันได้ส่งผลกระทบไปแล้วเพราะว่าด้วยความไม่ชัดเจนผมเข้าใจทุกฝ่ายนะเพราะฉะนั้นผมอย่างที่ได้แจ้งไปครับผมก็เลยต้องรับผิดชอบต่อ ตัวเองสังคม ต้นสังกัดคือ พอยนะครับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนก่อนเลย ผมทำให้สนุกไม่ได้ครับเพราะผมไม่สนุกหรอก ครับผมก็เลยถูกต้องครับผมก็เลยจะต้องยุติบทบาทกับเป็นพิธีกรของตัวเองก่อน แล้วก็ยุติบทบาท ในสาธารณะทุกๆบทบาท รวมไปถึงการยกเลิกสัญญาของบริษัท The iCon Group เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เอามาแจ้งข่าวพี่ๆในทุกๆประเด็นนะตอนนี้ครับ ทำพิธีกรมาสิบปีแล้วเหมือนกันนะแล้วก็อยู่ในวงการในการทำงานมาก็ รวมแล้วก็เกือบเกือบยี่สิบปีครับ ผมก็ชอบนาฬิกามาแต่ไหนแต่ไรครับแต่ผมเข้าใจนี่มันคือคำพูดเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเอาทุกอย่างมายืนยัน